สถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยนะคะผู้ป่วยทั่วประเทศณวันนี้เพิ่มขึ้นมากกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน คน แล้วก็เป็นตัวเลขที่สูงที่สุดนับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาส่วนที่เชียงใหม่ที่นี่น่ากังวลเป็นอย่างยิ่งนะคะตัวเลขผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นมาวันนี้ค่ะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนนี่ทุบสถิติสูงสุดนับตั้งแต่เกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า ในพื้นที่แล้วก็เป็นตัวเลขผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่ที่เกิน สองพัน คนเนี่ยติดต่อกัน ห้า วันแล้ว เดี๋ยวดูภาพรวมกันก่อนเลยนะคะทางศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า รายงานว่ายอดผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่วันนี้เพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบห้า คนทำสถิติสูงสุดอีกครั้งในรอบปี ส่วนยอดผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น ยี่สิบเก้า คน มีรายงานผู้หายป่วยเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นเก้าร้อยสี่สิบหก คน และผู้ป่วยที่กำลังรักษาตัวอยู่ หนึ่งแสนห้าหมื่น คน ส่วนตัวเลขผู้ป่วยติดเชื้อโควิดในจังหวัดเชียงใหม่ทำสถิติเพิ่มสูงอย่างต่อเนื่องพบผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่มากกว่า สองพัน คนต่อวันต่อเนื่องเป็นวันที่ห้า และล่าสุดวันนี้นะคะพบผู้ป่วยติดเชื้อมีผลเป็นบวกจากการตรวจด้วย Antigen Test Kit สองพันหกร้อยแปดสิบห้า คน ตรวจแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ สามร้อยสิบสี่ คนรวมเป็น สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนก็ทำสถิติสูงที่สุดนับตั้งแต่เกิดการระบาดในพื้นที่ ส่วนถ้าไปดูบรรยากาศที่จุดตรวจ Antigen Test Kit ภายในเทศบาลนครเชียงใหม่ก็มีกลุ่มเสี่ยงสูงค่ะที่ได้สัมผัสกับผู้ป่วยติดเชื้อพากันมาตรวจหาเชื้อกันมากขึ้น เจ้าหน้าที่ต้องมีการตั้งเต็นท์เพิ่มสำหรับเป็นที่นั่งคอยพร้อมทั้งแจกคิวแบ่งเป็นช่วงเช้าช่วงบ่ายจะได้ไม่ต้องมารอกันนานซึ่งก็อาจจะทำให้มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อมากขึ้น โดยปัจจัยเสี่ยงของการติดเชื้อในช่วงนี้นะคะพบว่าสาเหตุหลักๆก็คือการสัมผัสใกล้ชิดในครอบครัวนั่นเองค่ะ ส่วนที่จังหวัดชัยภูมิตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาวันนี้ค่ะมีรายงานผู้ป่วยรายใหม่สูงที่สุดจำนวน สองร้อยแปดสิบแปด คนกระจายอยู่ทั่วทั้งจังหวัดชัยภูมิ ทางด้านของนางบุญสวยชัยสถิตกุลรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชัยภูมิเปิดเผยว่ามีจุดที่น่ากังวลจากกลุ่มก้อนการดื่มเหล้าแก้วเดียวกันหรือว่าแก้วเป๊กเหล้าขาวตามร้านค้าในชุมชนต่างๆเจ้าหน้าที่สาธารณสุขค่ะก็เลยออกไปพบกับเจ้าของร้านค้าให้ช่วยยกเลิกการให้บริการขายเหล้าเป็นลักษณะของเหล้าขาวแก้วเป๊กให้กับประชาชนในพื้นที่ไปก่อนเพราะว่าปัจจุบันการแพร่เชื้อเนี่ยมันทำได้ง่ายมากขึ้นและพฤติกรรมเสี่ยงแบบนี้ควรที่จะเลิกไปมีการแพร่เชื้อลงไปสู่ชุมชนตัวเลขติดเชื้อก็เพิ่มขึ้นอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนและยังมีการกระจายเชื้อไปสู่ญาติพี่น้องรวมไปถึงบุตรหลานเพิ่มมากขึ้น ด้านจังหวัดนครราชสีมานะคะทางเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลเสริงสางได้เร่งจัดสร้างโรงพยาบาลสนามที่วัดสว่างวนารามใช้รองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า หลังจากตรวจพบผู้ป่วยติดเชื้อในพื้นที่อำเภอเสริงสางเพิ่มขึ้นทุกวันทำให้เตียงรองรับผู้ป่วยตอนนี้ใกล้เต็มแล้ว จากข้อมูลของโรงพยาบาลเสริงสางค่ะมีจำนวนเตียงที่เตรียมไว้รองรับผู้ป่วยโควิดเพียงแค่ห้าสิบเตียงตอนนี้ผู้ป่วยเข้ารับการรักษาแล้วสามสิบคนและรอเฝ้าดูอาการอีกแปดคน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้ามีผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นเตียงก็อาจจะไม่เพียงพอจึงจำเป็นต้องสร้างโรงพยาบาลสนามเพิ่มขึ้นมา โดยในวันนี้ตัวเลขผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่ของจังหวัดนครราชสีมาอยู่ที่ห้าร้อยหกสิบหกคนเป็นการติดเชื้อภายในจังหวัดห้าร้อยสี่สิบแปดคนจากสามสิบเอ็ดอำเภอมีเพียงหนึ่งอำเภอเท่านั้นที่ไม่พบผู้ป่วยติดเชื้อนั่นก็คืออำเภอลำทะเมนชัยรวมผู้ป่วยติดเชื้อสะสม สี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า คนเสียชีวิตสามร้อยสิบคนค่ะ ส่วนทางด้านของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชลบุรีได้ประกาศค้นหาผู้สัมผัสร้านอาหารกึ่งผับถนนศรีราชานครซอยหนึ่งอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์เวลา สี่ทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืนขอให้ไปตรวจโควิดด้วย Antigen Test Kit ทุกคนหลังจากที่พบผู้ป่วยติดเชื้อค่ะสำหรับสถานการณ์การระบาดภายในจังหวัดวันนี้นะคะมีผู้ป่วยรายใหม่ยืนยันเพิ่มขึ้นมา หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม คนเสียชีวิตเพิ่มหนึ่งคนเป็นผู้สูงอายุและมีโรคประจำตัวไม่พบประวัติการเข้ารับการฉีดวัคซีนเพราะฉะนั้นการฉีดวัคซีนครบตามเกณฑ์ ก็คือจะเป็นสิ่งที่สามารถที่จะป้องกันการเจ็บป่วยรุนแรงหรือการเสียชีวิตได้ ทางนายแพทย์เฉวตสรรนามวาดผู้อำนวยการกองควบคุมโรคและภัยสุขภาพในภาวะฉุกเฉินกรมควบคุมโรคยืนยันนะคะว่าแม้ยอดผู้ป่วยติดเชื้อจะเพิ่มขึ้นแต่ว่าระบบสาธารณสุขขณะนี้ยังรองรับได้ซึ่งตามฉากทัศน์ ที่มีการคาดการณ์กันก่อนหน้านี้ช่วงที่ยอดผู้ป่วยติดเชื้อสูงที่สุดจะเป็นช่วงเวลานี้ไปจนถึงต้นเดือนหน้าแต่หากถามว่าเมื่อไหร่ที่ยอดผู้ป่วยติดเชื้อจะลดลงตอนนี้ยังไม่สามารถจะให้คำตอบได้ซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขกำลังติดตามอย่างใกล้ชิด นอกจากนี้ยังยืนยันด้วยว่าประสิทธิภาพของวัคซีนสามารถป้องกันความรุนแรงจากการติดเชื้อได้จึงขอให้ทุกคนมั่นใจและเข้ารับการฉีดวัคซีนโดยเร็วรวมไปถึงวัคซีนเข็มกระตุ้น ส่วนโควิดกลายพันธุ์สายพันธุ์โอมิครอน บี เอ จุด สอง ที่หลายคนกังวลนั้นยืนยันว่าไม่น่ากังวลแต่ก็ต้องติดตามข้อมูลกันอย่างใกล้ชิด
ทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เองก็ติดตามด้วย ก็สอดคล้องกับองค์การอนามัยโลกนะครับความรวดเร็วของการแพร่ บี เอ จุด สอง ดูจะมีสูงขึ้นแต่ว่าความรุนแรงยังไม่ได้เพิ่มตามไปนะครับเราก็มอนิเตอร์ติดตามดูว่าในประเทศของเราเนี่ยความรุนแรงเป็นอย่างไรบ้างเพื่อจะดูว่าในในสถานการณ์ของเราเองแตกต่างจากของโลกหรือไม่ครับถ้าหากเพิ่มเฉพาะในเรื่องของการแพร่เร็วนะครับความรุนแรงไม่เพิ่มก็
ค่ะ
คิดว่าน่าจะอยู่ในความสามารถของระบบที่ดูแลได้ครับ ถ้าเราอิงตามการคาดประมาณเมื่อต้นปีนะครับ จุดสูงสุดก็อยู่ในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์ต่อต้นมีนานี่แหละนะครับแต่ว่าสถานการณ์เวลาที่เกิดการระบาดเนี่ย
ค่ะ
การคาดประมาณมันจะต้องใช้ข้อมูลที่ปรับเป็นปัจจุบันไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้น ไม่มีใครบอกได้แบบชัดๆนะครับรอดูสถานการณ์ถ้าหากว่าไม่มีปัจจัยมากระทบ
อืม
เยอะมากเนี่ยนะครับที่ก็น่าจะอยู่ภายในการคาดประมาณอันเดิมที่บอกไว้นะครับปลายกุมภาพันธ์ต่อกับต้นมีนาครับแต่ยังไงก็ตามครับเราติดตามดูข้อเท็จจริงก็จะชัดขึ้นเรื่อยๆครับ
ค่ะ
อะไรไปจอด
ส่วนทางอธิบดีกรมการแพทย์ค่ะนายแพทย์สมศักดิ์อัครศิลป์เปิดเผยถึงสถานการณ์การบริหารจัดการเตียงผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ว่าตอนนี้ผู้ป่วยติดเชื้อโควิดเพิ่มสูงขึ้นการครองเตียงในโรงพยาบาลก็เพิ่มขึ้นประมาณเท่าตัวแต่ว่าผู้ป่วยปอดอักเสบหรือที่ต้องใส่ท่อช่วยหายใจเพิ่มขึ้นไม่มากโดยภาพรวมนะคะเตียงทั่วประเทศมีเตียงในโรงพยาบาลและฮอสพิทอลทั้งหมด หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน เตียงใช้ไปแล้วกว่า แปดหมื่น เตียงเหลือเตียงว่างอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่นสามพัน เตียง เช่นเดียวกันกับกรุงเทพมหานครที่มีเตียงมากกว่า ห้าหมื่นห้าพัน เตียงใช้ไปแล้วประมาณ สองหมื่นห้าพัน เตียงยังว่างเกินครึ่งค่ะแต่ว่าบางจังหวัดอย่างเช่นนครราชสีมาเตียงระดับสีเขียวในโรงพยาบาลมีการครองเตียงเต็มแล้วจึงขอความร่วมมือประชาชนหากติดเชื้อเป็นกลุ่มอาการสีเขียวก็คือที่ไม่แสดงอาการหรือว่าอาการน้อยมากจริงๆขอให้เข้ารับการดูแลที่บ้านหรือว่าชุมชนเพื่อให้เตียงเพียงพอสำหรับเอาไว้รองรับผู้ป่วยที่เขาจำเป็นต้องใช้เตียงจริงๆ ทีนี้ถ้าเราไปดูข้อมูลภาพรวมการฉีดวัคซีนนะคะทั่วประเทศสะสมหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดล้านเข็มเข็มที่หนึ่งสะสม ห้าสิบสาม ล้านเข็มเข็มที่สองสะสม สี่สิบเก้า ล้านเข็มเข็มกระตุ้นนะคะนั่นก็คือเข็มที่สามตอนนี้สะสม สิบเจ็ด ล้านเข็มเข็มที่สี่สะสมมากกว่า หนึ่ง ล้านเข็มแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการ TNN ข่าวดึกนะคะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ด้วยนะคะเพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ